แกรมมี่ครั้งที่ หกสิบหก ครับ ประทับใจไหมครับ
ประทับใจครับ เป็นแกรมมี่ที่รู้สึกว่ามันไม่เป็น generation gap ใดๆอะนะครับ มันมีสีสันมีรสชาติของดนตรีจากทุก generation เลยนะครับ บรรยากาศของโลกดนตรีเนี่ยมัน generation gap มันแคบลงกว่าเดิมเยอะนะครับ ส่วนในกลุ่ม classical และ jazz เนี่ยแน่นอนมันไม่ได้วัดด้วยอายุนะครับ เพราะว่าในโลกตะวันตกเนี่ยผู้คนเขาฟังคลาสสิก อ่า classical music มันตั้งแต่อายุน้อย ดังนั้นเนี่ยคนในเมืองไทยเนี่ยอาอาจจะคิดว่าเฮ้ยคลาสสิกต้องเป็นเพลงสำหรับคนแก่คนอายุมากเนี่ยไม่ใช่นะครับ แล้วก็ประเทศอย่างเช่นอ่าประเทศจีนหรือว่าเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย classical music ก็เป็นดนตรีที่ฟังกันในทุก generation คือเราไม่มาตัดสินด้วยวัยไม่ได้ตัดสินด้วยสีผิว ไม่ตัดสินด้วยเพศอะไรทั้งนั้นเนี่ยนะครับ หรือว่าอย่างเช่นรางวัลอ่า Record of the Year หรือว่า Album of the Year อย่างเงี้ยอย่างจอห์นบาทิสเนี่ยถือว่าเป็น living legend เลยนะครับ อายุยังน้อยแต่ว่าประสบความสำเร็จมาก เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่นักดนตรีทั่วๆไปอ่ะเป็น genius ตั้งแต่เด็ก
นะส่วนส่วนรางวัลยิบย่อยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะจน <laughs> จนจนงงไปหมดเหมือนบางรางวัลก็ตั้งขึ้นมาเพื่อจะให้ศิลปินคนเนี้ย
เป็นเหตุผลที่ถูก กดดันจากทางการเมืองนะครับ เพราะว่าอ้าวถ้าคุณให้สาขาแบบนี้แล้วคุณไม่ให้สาขาแบบนี้ เพราะคุณมีอะไรอ่ะมีปมหรือว่ามีความรู้สึกที่เป็นทัศนะต่อต้าน คนแนวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ